สวัสดีครับผมบ่าว หน่อยวงศกรครับผม วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามนะครับสายพัฒนาครับผม เพราะว่าหลายใหญ่ห้างพี่น้องไปชมกันเลยครับผม นี่บ่าว หน่อยสิพามาเบิ่งควายงามเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตัวแรกเด้อพี่น้อง ส้มตัวแรกเด้อครับเด้อ ควายงามๆครับพี่น้อง หน้างามเด้อพี่น้องเด้อตาแต้มแก้มจ้ำ
เอ้ย เบิ่งดีๆเด้อเด้อ
ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถุงเท้าชัดเจนพี่น้อง ห้องข้อชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ สูงพี่น้องร้อยสี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อ
มีอะไรวะ
ร้อยสี่สิบบวก
ไม่เห็นอย่างดอกเขาถ่ายรูปภาพงามๆซื่อๆ ถ่ายรูปชมซื่อๆน่ะ
ชม
เออชมความงามซื่อๆ
ร้อยสี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อ
ชมเสือ เป็นหยัง
อย่างถ่ายรูปชมความงามซื่อๆดอก
คนคนคนจังเนาะไปเบิ่งมองไปผมก่อนเนาะ มันก็ดักเลย
มันตื่นคนซื่อๆดอกไม่อย่างดอก
ไปแล้ว
เห็นคนวนมันก็อยากวนนำ
แม่ลูกอ่อนเด้อพี่น้องแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเด้อ สมกับ เพชรลำพูนครับผม ลูกน้อยบ่ทันได้เดือนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามบ่าว หน่อยได้เด้อครับเด้อ งามเด้อพี่น้อง
นี่คือนั่นก็งาม แม่นะ
สูงคักพี่น้อง เดี๋ยวบ่าว หน่อยพาชมลูกกันครับ ชมลูกหน่อยนะครับเด้อ
คนมามัดแล้วลูกมัน
ชมลูกหน่อยครับ
เอามันยืนขึ้นหน่อยลูกมันเนี่ย มอง ลุกขึ้นมาลาลุกลาลุกขึ้นละ
เย็นเร็วเย็นเร็ว
ถ่ายความงามนั่นหน่อยดู ให้ได้ถ่ายความงามหน่อยดูล่ะเร็ว ลูกวัวหันพอเดือน อืม
แม่ไปแม่แม่แม่
ลูกไส้เด้อพี่น้องเด้อลูกไส้ครับผม สายเพชรลำพูนพี่น้อง สายเพชรลำพูน
ไม่ควายงาม
ยังบ่คันได้เดือนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับทักทายบ่าว หน่อยได้เด้อครับเด้อ ถือว่าชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อตาแต้มแก้มจ้ำคือเก่าพี่น้อง เอาเบิ่งตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ม่านสาวพี่น้อง ม่านสาวนะครับเด้อ ตัวนี้ม่านสาว ท้องมันบ้านเด้อพี่น้องเด้อ แม่นางสาว สาวสวยครับสาวสวย หน้างามพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำ ห้องข้อชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ ห้องข้อชัดเจน ถุงเท้าชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อเล็บงามครับเล็บสวยครับ เล็บสวยเด้อพี่น้องเด้อ อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง
ได้อยู่ถ่ายเอาความงามไปชมซื่อ
ใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิคลอดแล้วพี่น้อง ร้อยสามสิบบวกเด้อพี่น้องเด้อความสูงเด้อ ร้อยสามสิบบวกนะครับ
แบ่งให้ผมไปเลี้ยงจักตัวตา โจรซาดเมียเนี่ยสู้ตู้เฮ็ดจังได๋จะมีควายเลี้ยงทั้งคนจักตัวมีอย่างที่เราเนี่ย
ท้องสาวเด้อพี่น้องเด้อท้องมันบ้านครับ ตัวนี้ท้องมันบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็สอบถามบ่าว หน่อยได้เด้อครับเด้อ
เจ้าเลี้ยงก็อยากเลี้ยงน้ำเปิ้นบาทโตบ่มีอย่างนี้เลย
ราคา
เออนอกถ้ามีจักแม่นี่เลี้ยงไปเรื่อยๆมันก็จะใครเป็นนำด้วยนี่ล่ะตา ผมก็คิดเองท่านหลัง พอได้ลูกได้เต้ามันไปอย่างนี้นะพอได้มีผลใส่ไร่ใส่นาไปนำ
ท้องสาวพี่น้อง เดี๋ยวบ่าว หน่อยพาเยี่ยมชมตัวที่สามเด้อกันเลยครับผม
สันให้ใหญ่
ตัวที่สามนะครับเด้อ
กว่า ตัวที่สามนี่ช้างว่ากัน
ตัวที่สามครับ แม่ลูกอ่อนคือกันพี่น้องเพิ่งคลอดได้ประมาณ แปดมือเด้อพี่น้องเด้อ เราก็ได้แปดมือครับผม ลูกสาวครับเนี่ยลูกสาว น้ำนมดีครับ ตาแต้มแก้มจำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่องข้อชัดเจนคือเก่าพี่น้อง ถือว่าโอเคเด้อพี่น้องเด้อ เกษตรกรท่านใดนะครับสนจิตสนใจนะครับกิ้งก้างโทรสอบถามเมาหน่อยเด้อครับเด้อ ราคากันเนียนพี่น้อง
ลงไปอีกที่เลยบู๊ผู้ที่มาถามก่อน
ร้อยสี่สิบบวกเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ สายบ้านๆพี่น้อง
แม่ลูกแม่
สายพัฒนาเด้อครับเด้อตัวนี้เด้อ ราคาบ่แพงพี่น้องโทรสอบถามจิ้มก้างได้เลยนะครับเด้อ เปิดราคาเบาๆพี่น้อง สวนกระแสโควิดเด้อพี่น้องเด้อ ได้ลูกสาวครับตัวเนี้ยได้ลูกสาวเด้อ ถือว่าสวยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกบ้านๆครับเนี่ย อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อพี่น้อง อัตลักษณ์ชัดเจนครับ เลี้ยงง่ายเด้อพี่น้องเด้อกินหญ้าเก่ง
เอ้ยเอ้ย เบิ่งพี่ล่ะ เพิ่นจะเอาไปโซ่
ไม่สนหรอก
เออให้เพิ่นไปโซ่ให้เพิ่นโซ่ล่ะ
ควายดูดูก็รู้จักแล้ว ควายบอกให้
เพิ่งคลอดได้แปดมือพี่น้อง
ให้เพิ่นไปโซ่ให้เพิ่นไปโซ่
พูดถึงคนเขามีเงินเขาเล่นเนี่ยเขาก็ดิ่งไปหาแต่อีแม่นั้นแล้ว
หางดีเด้อพี่น้องเด้อ
เรามีเงินอยู่บนอยากเลี้ยงอยู่บน มันไม่ค่อยมีปัญญาแล้ว
ราคาเบาๆแล้วพี่น้อง สวนกระแสโควิดเด้อครับ เดี๋ยวบ่าวหน่อยสิลงเบอร์โทรไว้ให้เด้อผู้ใด สนจิตสนใจนะครับผม สอบถามกิ้งก้างได้เลยนะครับเด้อ ตัวแรกเด้อพี่น้องเด้อตัวแรกควายงามนะครับเด้อควายงาม ควายงามเพิ่นมีใบพร้อมนะครับเด้อ ผู้เจ้าของควายเพิ่นมีใบพร้อมพี่น้อง นี่ตัวแรกนะครับ เกษตรกรท่านใดนะครับสนใจนะครับเด้อ ควายงาม ยังบ่เปิดราคาเด้อพี่น้องเด้อ ราคายังบ่เปิด เกษตรกรท่านใดหรือว่าพี่น้องท่านใดนะครับสนจิตสนใจนะครับ ควายงามนะครับ ตัวนี้ก็โซ่โทรมาสอบถามบ่าวหน่อยได้เลยนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่อยประสานงานให้ก็แล้วกันครับผม ราคาบ่แพงบันไดดอกมั่งนะครับ เพิ่นมีใบเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเด้อ เพิ่นมีใบนะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่อยให้ชมใบนะครับผม มีใบนะครับเด้อ สายเพชรลำพูนครับผม
บ่แม่นคนซื่อๆเนาะคนดังแล้ว
สายเพชรลำพูนนะครับเด้อตัวนี้เด้อ ลูกไส้เพิ่นบ่คันได้เดือนนะครับเด้อยังบ่คันได้เดือนอยู่ กินกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้กับบ่าวหน่อยก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหน่อยจะพาไปใส่กับโปรดติดตามน้ำในเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ